SILPA PODCAST ทะลุเพดานความรู้เมืองศรีเทพ ตอนศรีเทพประวัติศาสตร์ที่หายไปจากมรดกไทยในต่างแดน
เมื่อพูดถึงมรดก โลกศรีเทพนะฮะ โบราณวัตถุ ที่หายไปจากเมืองศรีเทพเนี่ยในฐานะที่ผมเป็น คณะกรรมการติดตามคืนโบราณวัตถุของไทยในต่างประเทศ มุมมองของผมที่จะ มองเกี่ยวกับข้องกับโบราณวัตถุที่หายไปเนี่ย เราพบว่าหลักฐานโบราณวัตถุที่หายไปจาก เมืองศรีเทพเนี่ย มีอยู่เป็นจำนวนมากทั้งที่อยู่ในการสะสมของ คนในประเทศไทยแล้วก็ที่ถูกจำหน่ายออกไปยังพิพิธภัณฑ์ในต่างประเทศของสะสมที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย มันมีชิ้นสำคัญอยู่ประมาณสองชิ้นได้แก่ ฐาน ธรรมจักรที่ถูกลักลอบไปอยู่ในคอลเลคชันส่วนบุคคลอยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าถูกนำไปประมูล อยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์โดยชาวอเมริกันเนี่ยเขาประมูลได้เสร็จแล้วก็มอบโบราณวัตถุชิ้นนี้กลับคืนให้กับประเทศไทยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าฐานธรรมจักรชิ้นนี้ลายประดับตัวนี้มันมีซุ้มที่ประดับส่วนฐานธรรมจักรเนี่ยเป็นรูปของดอกไม้สามดอก ดอกไม้สามดอกเนี่ยมันไปสัมพันธ์กับศิลปะเขมรแบบหนึ่งที่เรียกกันว่าแบบไพกระเมงศิลปะไพกระเมงเนี่ยมันเจริญขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบสามเพราะฉะนั้นธรรมจักรชิ้นเนี้ยอาจจะเป็นตัวอย่างของลวดลายที่ให้กับตัวเขาข้างนอกเขาข้างนอกเนี่ยหลักฐานการขุดแต่งทางโบราณคดีเราพบว่ามันมีอายุอยู่ในช่วงปลายสมัยทวารวดีนะครับก็คือในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบสามก็สัมพันธ์กันกับตัวฐานธรรมจักรฐานธรรมจักรเนี่ยมันเป็นหลักฐานที่สำคัญที่จะบ่งบอกถึงรูปแบบที่มันให้กับตัวโบราณสถานในสังคมวัฒนธรรมสมัยทวารวดีส่วนโบราณวัตถุ อื่นๆ ที่หายไปในต่างประเทศเนี่ยมันมีอยู่หลายชิ้นที่สำคัญนะฮะมีทั้งแผ่นทองดุลแล้วก็มีทั้งประติมากรรมที่ทำจากพวกหินนะครับผมเริ่มต้นจากการกำหนดอายุสมัย ของตัวโบราณวัตถุทั้งหมดที่หายไป เนื่องจากว่าการกำหนดอายุสมัย ของโบราณวัตถุเนี่ยมัน จะไปโยงกับโบราณวัตถุอื่นๆที่ เราพบอยู่ในตัวเมืองศรีเทพรวมทั้งตัวโบราณสถาน ที่อยู่ภายในเมืองศรีเทพซึ่งยังคงอยู่ในประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ย ที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ หลายๆแห่งในประเทศไทยความสัมพันธ์ของโบราณวัตถุทั้งที่มีอยู่ในประเทศไทยแล้วต่างประเทศเนี่ย มันสามารถที่จะนำมาเชื่อมโยง กับ ประวัติศาสตร์ ของเมืองศรีเทพได้เป็นอย่างดี ถ้าหากว่า เราสามารถที่จะได้โบราณวัตถุทั้งหมด ที่คณะกรรมการติดตามคืนโบราณวัตถุเนี่ยกำลังดำเนินการติดตามคืนโบราณวัตถุชิ้นสำคัญเหล่านั้นอยู่ ยกตัวอย่าง ที่โบราณวัตถุที่สำคัญที่สุด อยู่ที่พิพิธภัณฑ์นอร์ตันไซมอน อันนี้ เราพบว่ามีจำนวนมากถึง เก้า รายการที่คณะกรรมการติดตามคืนโบราณวัตถุกำลังทำหนังสือติดตามคืนอยู่ แล้วก็อาจจะมีมากกว่านั้น เพียงแต่ว่าพิพิธภัณฑ์ไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูล หรือเราเองเราก็ไม่ไม่สามารถที่จะตรวจสอบข้อมูล เหล่านั้นได้โบราณวัตถุสำคัญของพิพิธภัณฑ์นอร์ตันไซมอนเนี่ยมันมีแผ่นทองดุลรูปพระวิษณุ พระวิษณุที่ศรีเทพองค์เนี้ยมีลักษณะที่ยืนเอียงตนนะฮะถือจักรสังคทาดอกบัว ซึ่งเราพบเห็นวิษณุในลักษณะนี้ค่อนข้างจะน้อยที่มีรูปแบบที่สมบูรณ์ แล้วก็มีประภามณฑลที่อยู่ด้านหลังนะอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งที่มองปุ๊บเราก็รู้ว่านี่คือเป็นของศรีเทพ ซึ่งที่อื่นเนี่ยมันแทบจะหาไม่ได้เลยแผ่นทองดุลรูปพระโพธิสัตว์ไมเตยะ เราจะสังเกตว่ามือด้านซ้ายถือหม้อน้ำด้านขวาถือดอกบัว แล้วก็มีรูปเจดีย์อยู่ที่พระเศียร อันนี้คือลักษณะเฉพาะของพระศรีอริยเมตไตรในต่างประเทศเขาเรียกพระไมเตยะ แล้วก็อีกองค์หนึ่งที่เป็นแผ่นทองก็คือพระจันทร์เป็นเทพ อันนี้สวยมากเพราะว่ามีรูปกระต่ายอยู่บนประภามณฑลซึ่งเห็นเลยว่าคนในอดีตเมื่อพันกว่าปีที่แล้วมองเห็นดวงจันทร์เป็นรูปกระต่ายเหมือนทุกวันนี้ พระจันทร์นักวิชาการชาวอินเดียเนี่ยเขาก็ตีความไปเป็นเรื่องของจันทราเทพ ซึ่งเป็นของศาสนาฮินดู แต่หากเป็นของชาวพุทธเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่จะต้องมาแปลความอีกว่าจันทราเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์หรือผู้ช่วยพระโพธิสัตว์เหมือนกับจารึกที่เราพบอยู่ในอโลคยาสารของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเพราะว่าจันทราเนี่ยสังกัดกับไวโรจนะในจารึกจะบอกเลยว่าอโลคยาสารเนี่ยสร้างถวายให้กับพระพุทธเจ้าผู้ผู้ทรงการแพทย์ แล้วก็มีพระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์เป็นผู้ช่วยอีกสององค์ แผ่นทองเหล่านี้ข้อมูลถูกบันทึก โดยนักวิชาการว่าพบอยู่ในหม้อแล้วก็ไปอยู่บนเขาหมอรัด การพบโบราณวัตถุที่อยู่รวมกลุ่มกันหลายศาสนาเนี่ย มีทั้งศาสนาฮินดูแล้วก็ศาสนาพุทธมหายานบนเขาธมรัตน์เนี่ย มันก็จะสัมพันธ์กับเขาธมรัตน์ที่นักวิชาการส่วนใหญ่มองกันว่า เขาธมรัตน์เนี่ยเป็นเขาศักดิ์สิทธิ์ ตั้งแต่เริ่มตั้งเมืองศรีเทพแล้วก็เป็นวกรรมสำคัญที่หายไปจากเขาธมรัตน์ก็คือ รูปพระเศียรของพระพุทธรูปของพระโพธิสัตว์ที่อยู่บนถ้ำเขาธมรัตน์ซึ่งบุคคลสำคัญที่เป็นข่าวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ที่กรมศิลปากร ได้นำสืบแล้วก็จับตัวโบราณวัตถุทั้งหมด คือจิมทอมสันซึ่งก็มอบโบราณวัตถุนั้นให้กับพิพิธภัณฑ์สถานชาติพระนคร เราทราบข้อมูลได้ทันทีว่าพระโพธิสัตว์ก็ดีรูปพระเจ้าก็ดีมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนามหายานซึ่งมันเจริญแพร่หลายในเมืองโบราณไม่ใช่เฉพาะเมืองศรีเทพที่เดียวแต่มันเป็นเมืองโบราณที่ร่วมสมัยศรีเทพอีกหลายเมืองในสมัยทวารวดีที่สำคัญก็อย่างเช่นนครปฐมเมืองคูบัวในกลุ่มภาคอีสานก็เมืองเสมาในกลุ่มของประเทศกัมพูชาปัจจุบันเนี่ยก็คือเมืองอังกอร์เบลยอยู่ที่จังหวัดตาแก้วเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นถึงการนับถือ พุทธศาสนา แบบมหายาน การนับถือ ศาสนาฮินดู ซึ่งก็เจริญอยู่คู่กันในอดีตทั้งหมดเนี่ยเมื่อกำหนดอายุคร่าวๆเราจะเห็นว่ามันอยู่ในช่วงกลางของศรีเทพนะแต่ผมอยากจะพูดถึงโบราณวัตถุ อีกองค์หนึ่งคือสุริยเทพสุริยเทพเนี่ยที่พิพิธภัณฑ์นอร์ตันไซมอนองค์นี้เป็นองค์ที่สำคัญที่สุดอีกองค์หนึ่งที่จะอธิบายพัฒนาการของเมืองโบราณศรีเทพได้ตรงที่ว่าเราพบพระสุริยเทพที่พบอยู่ติดที่กับโบราณสถานในตัวเมืองศรีเทพมาแล้ว ซึ่ง ประติมากรรมพระสุริยะองค์นี้ นักวิชาการเขาตีความ แล้วก็สันนิษฐานไปว่า อาจจะเป็น องค์ที่แสดงถึง ชาวอินเดียที่เข้ามาตั้งถิ่นฐาน อยู่ที่ศรีเทพ ทำให้เกิด เป็นเมืองขึ้นครั้งแรกๆชาวอินเดียเข้ามาเผยแพร่ตัว Silpawattanatham ทั้งความเชื่อทางศาสนาและก็เทคนิคงานช่างตัวเทคนิคงานช่างที่สะท้อนจากองค์ประติมากรรมของศรีเทพที่พบจากพระสุริยะที่อยู่พิพิธภัณฑ์นอร์ตันไซมอนนี่แหละครับมันมีความแตกต่างแล้วก็พัฒนาไปจากตัวพระสุริยะที่พบอยู่ในประเทศไทยตรงที่ว่าลักษณะของตัวประติมากรรมเนี่ยยืนเอียงตนแล้วก็ไม่ได้ครองผ้านุ่งแบบผ้านุ่งยาวเหมือนกับสุริยเทพในรุ่นแรกๆแล้วสุริยเทพในรุ่นแรกๆมันเป็นวัฒนธรรมที่เราเห็นได้ชัดว่ามันได้รับวัฒนธรรมอินเดียมาเต็มที่แล้วก็ยังคง วัฒนธรรมแบบนั้นอยู่ นะก็คือนุ่งคองผ้านุ่งยาว สวมรองเท้าบูทแต่ประติมากรรมที่นอร์ตันไซมอนองค์นี้เนี่ยมันพัฒนาขึ้นมาอีกช่วงหนึ่งแล้วถ้าหากกำหนดอายุของประติมากรรมชิ้นนี้น่าจะเป็นประติมากรรมที่อยู่ในช่วงกลางของ สมัยทวารวดีนะฮะก็คือในช่วงคริสตศตวรรษที่เจ็ด ถึงคริสตศตวรรษที่แปดหรือราวพุทธศตวรรษที่ สิบ สองถึงสิบสามสมัยทวารวดีช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าเมืองโบราณศรีเทพเนี่ยมันมีลักษณะของงานเฉพาะของตัวเองที่เรียกว่าสกุลช่างศรีเทพแล้วประติมากรรมสุริยเทพที่อยู่พิพิธภัณฑ์นอร์ตันไซมอนเนี่ยเป็นประติมากรรมที่อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นประติมากรรมที่เป็นสกุลช่างศรีเทพโดยตรงได้เนื่องจากว่ามีลักษณะการยืนเอียงตนปฏิพังมีลักษณะของกายวิภาคที่ค่อนข้างจะชัดเจนมีรูปแบบเฉพาะอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นให้ทุกคนได้ดูก็คือทรงผมที่มีลักษณะของการหยิกแล้วก็ม้วนแล้วผิวไหวลักษณะทรงผมแบบนี้มันไม่เคยปรากฏหรืออาจจะพบได้น้อยมากในที่อื่นนะฮะ ในเมืองพระนคร ในสมัยก่อนเมืองพระนครของกัมพูชาเองเนี่ยประติมากรรมที่อยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันเราจะพบว่าทรงผมเป็นหลอดจะไม่ผิวไหวออกจากตัวร่างกายนะฮะจะแนบกับแผ่นหลังซึ่งตัวประติมากรรมที่ศรีเทพที่พระสุริยะองค์นี้เราจะเห็นว่ามีทรงผมที่ผิวออกจากด้านหลังมาที่ไหล่มันก็แสดงให้เห็นถึงลักษณะที่ชัดเจนว่าเป็นแบบเฉพาะที่นิยมเฉพาะที่ศรีเทพเราไม่ อาจจะไม่เคยเห็นที่ อื่นนัก ประติมากรรมชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบสาม นะฮะก็คือประติมากรรมจากพิพิธภัณฑ์คลิฟแลนด์ซึ่งได้รับอิทธิพลอินเดียแบบสารนาถคือการยืนเอียงตนแต่เมื่อได้รับวัฒนธรรมอินเดียเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าช่างที่ศรีเทพเนี่ยเขาก็สามารถที่จะผลิตงานศิลปกรรมได้อีก แบบหนึ่ง ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของตัวเอง ก็คือพระพุทธรูปโดยทั่วไปในวัฒนธรรมทวารเนี่ยเราจะเห็นว่ามีลักษณะของ ร่างกายที่ค่อนข้างจะอวบอิ่มนะตามแบบอย่างศิลปะอินเดียแต่ว่าที่ศรีเทพเนี่ยเนื่องจากว่าศิลปกรรมที่ช่างทำขึ้นมันแสดงลักษณะเฉพาะของตนก็คือแสดงลักษณะของกายวิภาคที่ค่อนข้างชัดเจนเราจะเห็นว่าการสลักเนี่ยมันมองเห็นโครงกระดูกนะอย่างเช่นกระดูกหัวไหล่จนมากระทั่งถึงตัวช่วงร่องหน้าอก ตรงกระดูกช่วงต้นคอถึงถึงร่องอกเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดนะถ้าเราดูแผ่นหลังเราก็จะเห็นชัดได้ว่าแผ่นหลังเนี่ยจะมีร่องของแผ่นหลังค่อนข้างชัดรวมทั้งส่วนของก้นของประติมากรรมเนี่ยด้านหน้าของพระพุทธรูปองค์นี้ส่วนหัวเข่าเนี่ยก็เป็นส่วนที่นักวิชาการเขาสันนิษฐานว่าเป็นส่วนที่แสดงได้ชัดมากของสกุลช่างศรีเทพซึ่งก็จะปรากฏอยู่เช่นเดียวกันกับของฮินดู ไม่ว่าจะเป็นพุทธรูปก็ดีหรือของฮินดูก็ดีก็จะสลักเหมือนกันก็คือเห็นสรีระค่อนข้างจะชัดเจนไม่ได้เห็นการห่มคลุมแบบพุทธรูปทวารทั่วๆไป งานที่เด่นชัดที่สุดทั้งพุทธรูปแล้วก็ประติมากรรมของฮินดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ รูปสลักเนี่ยลอยตัว ไม่มีเสาค้ำยันอันนี้ก็เป็นสกุลช่างศรีเทพที่เราไม่พบเห็นในประติมากรรมของศิลปะร่วมสมัยอันนี้ก็คือศิลปะที่เป็นสกุลช่างของศรีเทพที่พัฒนาจากสกุลช่างสารนาถของอินเดีย ลักษณะเด่นแบบนี้ครับที่มันสามารถที่จะไปเชื่อมโยงกับตัวโบราณวัตถุชิ้นอื่นๆที่ทำให้เราสามารถเชื่อมโยงตัวเมืองศรีเทพกับเมืองสมัยทวารวดีที่เกี่ยวข้องกันทั้งในกลุ่มเมืองโบราณของไทยในภาคกลางหรือในกัมพูชาในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบสาม ประติมากรรมที่สำคัญที่อยู่ในต่างประเทศอีกชิ้นหนึ่งคือประติมากรรมพระพุทธรูปที่นอร์ตันไซมอน ประติมากรรมองค์นี้เป็นประติมากรรมที่มีขนาดใหญ่มากสูงประมาณ สองเมตรสามสิบ ก็ถูกจำหน่ายออกไปยังต่างประเทศเช่นเดียวกันเนี่ย ลักษณะที่สำคัญที่สุดของ ประติมากรรมชิ้นนี้ก็คือพุทธรูปเนี่ยถูกเจาะที่พระพักตร์ส่วนของหน้าผากส่วนของคิ้วสันนิษฐานกันว่าน่าจะเจาะสำหรับฝังอัญมณีหรือสิ่งของมีค่าอย่างพวกโลหะมีค่าต่างๆปัญหาของพุทธรูปองค์นี้ก็คือการกำหนดอายุสมัยส่วนใหญ่จะเห็นว่าเป็น พุทธรูปที่อยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ถึง สิบหกนะอันนี้ก็ไปเปรียบเทียบกับ รูปของ นารายณ์บรรทมสินธุ์ อยู่ที่บาลายตะวันตกอันนั้นเป็นศิลปะเขมรแบบบาปวน แต่หากเราพิจารณาตัวหลักฐานพระพุทธรูปองค์นี้ จากประติมากรรม สำริด ที่เราพบอยู่ในกลุ่มของอาณาจักรศรีจนาสะซึ่งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเนี่ยคือ ทุกคนสันนิษฐานว่าปัจจุบันเชื่อกันว่าอยู่ที่เมืองเสมาอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยจะเห็นว่าประติมากรรม สำริดกลุ่มนี้มีเทคนิคของงานช่างนะฮะเหมือนกันกับพระพุทธรูปองค์ที่อยู่ศรีเทพซึ่งมีทั้งการเจาะส่วนต่างๆที่สำคัญของพระพักตร์เนี่ยอย่างเช่นคิ้วตาและก็หนวดอันนี้จะฝังสิ่งมีค่าเหมือนกันเช่นตัวดวงตาจะฝังหินออบซิเดียนซึ่งเป็นหินสีดำนะฮะ แล้วก็เอาแผ่นเงินสีขาวเนี่ยกุอยู่ข้างในทำให้มีลักษณะเหมือนจริงเทคนิคเช่นนี้พบมากอยู่ในกลุ่มของเมืองโบราณสำคัญในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อย่างเช่นเมืองฝ้ายอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ บนเขาไปบัตรสองอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์งานช่างเหล่านี้น่าจะให้ความสัมพันธ์หรือเทคนิค กับตัวพระพุทธรูปที่เมืองศรีเทพก็แสดงให้เห็นได้ชัดว่าในช่วงปลายสมัยวัฒนธรรมทวาของศรีเทพเนี่ย ก็ได้เริ่มติดต่อกับวัฒนธรรมทวารวดีแล้วก็กลุ่มของวัฒนธรรมของเขมรในช่วงหลังๆนี้เนื่องจากว่าประติมากรรมตัวสำริดที่พบอยู่บนที่ราบสูงโคราชเนี่ยมันได้ให้อิทธิพล กับประติมากรรมสำริดอยู่ในที่ราบลุ่มน้ำตนเลสาบในกัมพูชาปัจจุบันอาจารย์บุษเย่ได้เสนอแนวคิดว่าประติมากรรมกลุ่มนี้มันน่าจะเกี่ยวข้องกับอาณาจักรศรีจนาสะแล้วก็การพบโบราณวัตถุทั้งพระโพธิสัตว์ ประติมากรรมสำริดที่มีเทคนิคการเจาะ แล้วฝังอัญมณีเนี่ยอยู่ในกัมพูชามากเท่าไหร่มันก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นว่าอิทธิพล ของพุทธศาสนามหายานเนี่ย ได้เข้าสู่ ทาง ลุ่มน้ำตนเลสาบ ในขณะเดียวกัน ก็เข้ามาสู่เมืองศรีเทพ ซึ่งมันมีโบราณวัตถุและก็งานเทคนิค แบบเดียวกันเนี่ยได้ปรากฏอยู่ที่เมืองศรีเทพด้วย ไม่เฉพาะพุทธรูปหินที่มีเทคนิคแบบกลุ่มของที่ราบสูงโคราชเท่านั้นยังพบประติมากรรมสำริดที่เกี่ยวข้องกับพระโพธิสัตว์อยู่ในเมืองศรีเทพนะซึ่งปัจจุบันก็จะแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของประเทศไทยรวมอยู่ด้วย หลักฐาน ของ เทคนิค งานก่อสร้างพวกนี้ มันไม่ได้ถูก ใช้เฉพาะ ในประติมากรรมเท่านั้น ในตัวโบราณสถานเอง ซึ่งพุทธศาสนามหายานมันเจริญขึ้นเนี่ยก็ได้มี การก่อสร้างตัวโบราณสถาน เข้ามาร่วมด้วยนะฮะโดยเฉพาะเขาข้างนอกซึ่งเป็นหนึ่งในตัวโบราณสถานที่ประเทศไทยขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเนี่ยก็ได้พบตัวงานประดับของที่ส่วนฐาน โดยเฉพาะตัวปราสาทจำลองซึ่งมันเกี่ยวข้องกับทางศิลปะของงานประดับสถาปัตยกรรมในกัมพูชาที่ร่วมสมัยเดียวกันคือในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบสี่เพราะนั้นเราจะเห็นได้ชัดว่าโบราณวัตถุ ที่หายไปจากต่างประเทศเนี่ย ถ้าหาก ประเทศไทย ได้มีโอกาสศึกษา โดยตรง หรือได้กลับคืนมาประเทศไทยเนี่ย มันจะสร้างความเข้าใจ เมืองโบราณศรีเทพ ได้ดีกว่าปัจจุบัน เพราะว่า มันสามารถที่จะเอามาเปรียบเทียบโบราณวัตถุอื่นๆที่พบอยู่ในประเทศไทย เอามาเปรียบเทียบกับโบราณสถาน ซึ่งมันมีทั้งวัฒนธรรมของเขมรโบราณ แล้วก็วัฒนธรรมแบบ ทวารวดีของไทยเนี่ย ใช้ร่วมกันอยู่ เนื่องจากว่าแนวคิด ของการติดตามคืน โบราณวัตถุ มันก็คือเมื่อโบราณวัตถุสูญหายไปจากโบราณสถาน หรือไปจากเมืองโบราณต่างๆก็ดีเนี่ยมันทำให้ โบราณสถานหรือเมืองโบราณนั้นไม่มีคุณค่าอะไร พอที่จะแปลความให้มันชัดเจนได้นะฮะเพราะฉะนั้นโบราณวัตถุ ที่สูญหายไปจากศรีเทพเนี่ยคณะกรรมการติดตามคืนโบราณวัตถุไทย ได้ส่งหนังสือ ทวงไปยังต่างประเทศ โดยเฉพาะ สหรัฐอเมริกาที่เขามีนโยบายในเรื่องการปราบปรามการค้าโบราณวัตถุที่ผิดกฎหมาย นะ ก็จะทำให้ เมืองโบราณศรีเทพเนี่ยได้โบราณวัตถุ ที่สำคัญนั้นกลับคืนสู่ประเทศไทยในอนาคต